ห้า ข้อเด่นของประกันโรคร้ายแรงแบบเบี้ยคงที่ไปฟังกันเลยค่ะ ว่าเหมาะกับคุณหรือเปล่า ข้อแรกก็ตามชื่อเลยค่ะ ประกันโรคร้ายแรงแบบเบี้ยคงที่ เบี้ยก็จะคงที่ตามอายุแรกทำสมมติทำสัญญาตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี ก็จะจ่ายเบี้ยคงที่แบบล็อกเบี้ยไว้ตามอายุแบบนี้นะคะ ไปตลอด ยี่สิบ ปี และให้ความคุ้มครองยาวถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีได้เลยค่ะ ข้อต่อมานะคะ ก็คือเมื่อซื้อประกันโรคร้ายแรงแบบเบี้ยคงที่แล้ว คุณก็ทราบแล้วว่าเบี้ยต่อปีจะต้องจ่ายปีละเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเท่ากับว่าไม่ต้องกังวลว่าเบี้ยจะปรับเพิ่มตามอายุอีก เพราะว่าตัวนี้ล็อกเบี้ยเอาไว้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเบี้ยพุ่งตามอายุนะคะ ข้อที่สามก็คือกรมธรรม์แบบนี้นะคะ จะมีมูลค่าเงินสดสะสมอยู่ในกรมธรรม์นะคะ เท่ากับว่าเบี้ยที่เราจ่ายไปเพื่อความคุ้มครองเล่มนี้ส่วนใหญ่ก็จะกลายมาเป็นมูลค่าเงินสะสมในกรมธรรม์ของเรานั่นเอง ในอนาคตหากไม่ได้เคลมโรคร้ายอะไรใด ๆ เลยนะคะ ก็สามารถนำมูลค่าเงินสดนี้นะคะ เวนคืนออกมาใช้เป็นเงินก้อนตอนเกษียณได้อีกทางหนึ่งค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ประกันโรคร้ายแรงแบบนี้นะคะ ก็จะคุ้มครองหลายกลุ่มโรคเลย สามกลุ่มโรคยอดฮิตก็คือมะเร็งหัวใจหลอดเลือดสมอง อันนี้คุ้มครองแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มของอวัยวะและระบบสำคัญต่างๆของร่างกาย และในส่วนของเรื่องของการทุพพลภาพด้วยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มครองครอบคลุมจริงๆค่ะ ทั้งระยะเริ่มต้นและระยะรุนแรงสามารถเคลมได้ ข้อที่ห้านะคะ ประกันโรคร้ายแรงแบบเบี้ยคงที่เนี่ยเหมาะกับคนที่เสียดายเงินค่ะ รู้สึกว่าไม่อยากจ่ายเบี้ยทิ้งไปในแต่ละปีนะคะ เพราะเราอาจจะยังไม่ได้เจอโรคร้ายในเร็วๆนี้นะคะ ในระยะยาวเราอาจจะไปเจอตอนหลังเกษียณก็ได้ การจ่ายเบี้ยทิ้งไปในแต่ละปีเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่สามารถจัดการได้ แต่ถ้าเลือกประกันโรคร้ายแรงแบบเบี้ยคงที่นะคะ เราก็จะทราบเลยว่าเราจ่ายเบี้ยคงที่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วพอครบกำหนดที่จ่ายเบี้ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ กรมธรรม์ก็ยังให้ความคุ้มครองเราอยู่นะคะ เท่ากับว่าเรามีภาระที่กำหนดได้เป็นจำนวนปี ประกันโรคร้ายแรงแบบนี้นะคะ เหมาะกับคนที่ต้องการวางแผนระยะยาว แล้วคนที่สามารถจัดการกำหนดเงินก้อนที่จะใช้ในการจ่ายเบี้ยประกันได้ในแต่ละปี ก็หวังว่าทั้งสองคลิปที่ทำเรื่องอธิบายเกี่ยวกับประกันโรคร้ายแรงทั้งสองแบบไปนะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถามเรื่องเกี่ยวกับความคุ้มครองประกันโรคร้ายแรงต่างๆนะคะผลยินดีนะคะ มาให้คำตอบให้คำแนะนำนะคะ มาเป็นเพื่อนพูดคุยให้คำปรึกษากันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ